หากพูดถึงละครไทยแนวรักโรแมนติกที่คนไทยหลายคนชื่นชอบนะครับก็คงจะต้องมีเรื่องปริศนาติดอยู่หนึ่งในนั้นด้วยปริศนาครับเป็นนวนิยายรักหวานซึ้งประพันธ์โดยวณประมวลมากซึ่งเป็นนามปากกาของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตโดยนางเอกของเรื่องชื่อปริศนาหญิงสาวหัวสมัยใหม่เฉลียวฉลาดและกล้าแสดงออกเนื่องจากเติบโตอยู่เมืองนอกเมื่อกลับมาถึงเมืองไทยครับเรื่องราวความรักของเธอจึงเกิดขึ้นจากนวนิยายชวนฝันและทำให้หลายคนทวินหาในความรักแบบท่านชายพจน์และปริศนาความโด่งดังจึงทำให้เกิดการสร้างภาพยนตร์ขึ้นครั้งแรกในปี
ไปเล่นเทนนิสกันดีกว่า หม่อมคู่กับปริศนาฝ่าบาทคู่กับฤดี
2525 ซึ่งปริศนารับบทโดยจารุณีสุขสวัสดิ์และท่านชายพจน์คือเกรียงไกรอุณหนันท์กำกับการแสดงโดยรุจรณภพ
ไม่ละ ขี้เกียจเล่นกับ เอาเล่นก็เล่น ไป
ต่อมาในปี 2530 นะครับได้ถูกสร้างขึ้นอีกครั้งในรูปแบบละครโทรทัศน์ซึ่งปริศนารับบทโดยพี่หมิวลลิตาศศิประภาส่วนผู้รับบทเป็นท่านชายพจน์คือพี่นกฉัตรชัยเปล่งพานิชสร้างโดยบริษัท I Am Production จำกัดจากฝีมือผู้จัดละครชื่อดังอย่างพี่ไก่วรายุทธมิลินทจินดาครับและในปีที่ได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบันนะครับก็คือยุคของคุณติ๊กเจษฎาพรผลดีที่รับบทหม่อมเจ้าพจน์ปรีชาและสาวเทย่าโรเจอร์รับบทเป็นปริศนาสุธากุลในปี 2543 ด้วยความขี้เล่นแสนซนของสาวเทย่ากับคุณชายมาดเนี้ยบสุดหล่อของพี่ติ๊กนะครับทำให้แฟนๆทั้งประเทศตกหลุมรักคู่นี้กันเป็นแถวๆเลยทีเดียวครับและล่าสุดครับในปี 2558 นี้นะครับคุณแมงมุมหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุงยุคนขอหยิบนวนิยายสุดโรแมนติกมาปัดฝุ่นทำเป็นละครอีกครั้งและผู้ที่จะมารับบทเป็นหม่อมเจ้าพจน์ปรีชาคือคุณหนุ่มสอนรามเทพิทักษ์ประกบคู่กับนางเอกหน้าหวานคนใหม่ของวงการอย่างสาวเฟย์สุสมากิติยากรณอยุธยา
แล้วจะกลับยังไง
แฟนๆของเรื่องนี้ต้องติดตามอย่าพลาดชมในเวอร์ชั่นล่าสุดที่กำลังจะมีขึ้นนะครับ
รถรางอะ หลงแย่เลย ถ้าเป็นครูอะนะ ครูจะนั่งรถสามล้อ ไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไร ให้คนที่วังจ่ายให้ก็ได้